รู้ไหมคะว่าการอยู่หน้ากล้องอ่ะมันเป็นทางลัดที่จะดึงดูดลูกค้านะคะไม่ต้องไปเดินอ้อมแล้วไม่ต้องไปเรียนมหาลัย 4-5 ปีแล้วมาอยู่หน้ากล้องและทำเงินแสนได้วันละ500,000วันละแสนวันละ50,000ก็ทำมาได้แล้วดังนั้นคุณหนุ่ยทำยังไงก็คือ1เอาหน้ามาอยู่หน้ากล้องและรับใช้เพื่อนๆคุณหนุ่ยสอนปลุกพลังสอนเรื่องของการมีเป้าหมายใหม่และเตะความทุกข์เอาความสุขแล้วก็อยู่หน้ากล้องอย่างมีออร่านะคะอยู่หน้ากล้องยังไงให้คนรัก นะสอนวิชานี้ดังนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะมีสินค้าอะไรหรือแม้แต่ตัวคุณค่ะก็เป็นแบรนด์ตัวตนได้แล้วออกมานะคะเพื่อนๆมาติดตามดูคุณหนุ่ยค่ะ การที่เราอยู่หน้ากล้องนะคะคนเขาได้พลังจากเราเขาได้ความสุขจากเราแล้วนั่นแหละ ทำให้ลูกค้าเข้ามานะคะ คืออดีตคุณหนุ่ยเจอวิกฤตเยอะปัญหาเยอะ แต่ว่าคุณหนุ่ยมีเป้าหมายใหม่แล้วก็ไม่เอาแล้วปัญหาเอาปัญญาเอาคนรวยมาอยู่ในสมองอ่านหนังสือคนรวยแล้วก็ทำสิ่งใหม่เพื่อนๆถ้าเราอยู่ที่เดิมๆเราไปที่เดิมเราก็ได้แต่เรื่องเดิมๆเราต้องไปที่ใหม่เราต้องเรียนเรื่องใหม่เราต้องมาอยู่หน้ากล้องไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะรวยง่ายเลยนะคะไม่ว่าคุณจะขายเสื้อขายส้มตำหรือว่านะผลิตสุนัขจัดจำหน่ายหรือนะบางคนมีประสบการณ์เยอะแบบคุณหนุ่ยนะคะประสบการณ์การสอนนะหรือประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้การสอนภาษาทำเงินบนออนไลน์ได้หมดเลยเพื่อนๆหรือบางคนเขียนเก่งก็ออกมาทำเพจนะแล้วก็จะดึงดูดลูกค้าได้นะคะคุณต้องออกมาสอนก่อนเพื่อฟรีก่อนแล้วหลังจากนั้นลูกค้าจะตามมาคุณหนุ่ยค่ะใครที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงก็โฟกัสลงทะเบียนติดต่อค่ะขอบคุณนะคะวันนี้-5